มาดูดอกเขาใกล้ๆกันนะคะ ดอกเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ สวยงามมาก เป็นร้านกาแฟ ใกล้ๆบ้านของอีฉันเองนะคะ อยู่ทงหน้านี่ล่ะค่ะ อยู่โคราชเด้อจ้า สวยงามจริงๆนะคะ นี่ดอกใกล้ๆเป็นจั่งซี้ ดอกตูมเป็นอย่างนี้ ค่ะ มื้อนี้ก่อนเฮ็ดงานก็มาร้านกาแฟใกล้ๆบ้านนี่ล่ะค่ะ อยู่ห่างจากบ้านห้าสิบเมตร พอสั่งเครื่องดื่มเพิ่นไว้แล้ว เราก็มาเซลฟีอยู่กับต้นอันนี้นะคะ เอ่อ สังเกตแล้วก็อุ๊ย นึกว่าซากุระ พอมาเบิ่งเขาอีหลีมันบ่แม่นต้นซากุระนะคะ เขาเรียกว่ากัลปพฤกษ์นะคะ บางที่ก็เรียกชัยพฤกษ์หรือกาลพฤกษ์ กาลพฤกษ์ กาลหรือเปลือกขมนะคะ แต่ละที่เรียกไม่เหมือนกันนะคะ เอ่อ พอเราสั่งเครื่องดื่มไว้แล้วเราก็กะว่า เอ๊ะ เพิ่นน่าจะเฮ็ดเสร็จแล้ว เราก็เดินทางมารับเครื่องดื่มหน้าร้านเพิ่นนะคะ มื้อนี้กินโกโก้สตรอเบอรี่นะคะ เป็น เอ่อ บ้านนี้เพิ่นเฮ็ดได้ถูกใจนะคะ อยู่ใกล้กันเพิ่นรู้ใจว่าเราบ่กินหวานจัดนะคะ ก็จะสั่งเพิ่นว่าเอาสตรอเบอรี่นำโกโก้ โกโก้บ่หวานนะคะ ก็คือเวลาเรากินเราสิดึงหลอดขึ้นสูงๆนะคะ เราสิได้รสชาติของโกโก้ที่มีความมันแล้วก็ขม แล้วเราก็กดหลอดลงไป เราก็สิได้กินสตรอเบอรี่กวน มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวค่ะ คือ เอ่อ สตรอเบอรี่ร้านนี้เพิ่นกวนเองเลยนะคะ เวลาเราดูดมันก็สิได้แบบเนื้อสตรอเบอรี่แบบข้นๆเลยนะคะ เข้าไปในหลอดดูดแหม มันก็ฟินนะคะ เวลามันหวานเกินไปอยากขมก็ดึง